คลิปหนึ่งที่ว่าตอนยกน้ำดู
อ่ะสวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ
รถผมจะเหลือไหมวะเนี่ย
อยู่กับรถ thailand นะครับ คันที่ว่าผมเคยมาถ่ายให้ดูทีนะครับ แล้วก็มีคน อยากรู้สเปค
ต่อเองไงล่ะ
รถสเปครถนะครับ แล้วก็ ยางเกียร์นะครับสำหรับคันนี้นะครับ <coughs> พี่จ๋องเคยจุสูงสุดได้เท่าไหร่นะคันนี้
รับ ถ้าวิ่งในไร่ก็
วิ่งในไร่อ่ะ
วิ่งในไร่นี่14 ตันครับ
14 ตัน
14 ตันเฉพาะน้ำหนักของ
พี่นี่มันอีแตน thailand นะ14 ตัน
เดียวนะ
สูบเดียวนะพี่ ก็ใช้เกียร์ทั้งหมดกี่ลูกนะพี่
เกียร์ตอนนี้เป็นเกียร์2ลูกครับ
สองลูก
เกียร์ลูกหน้าก็จะเป็นมิตซูแคนเตอร์
เกียร์ลูกมิซูแคนเตอร์
CM40 เกียร์ลูกที่2นี่เป็นฟูโซ
ฟูโซ
ของ6ล้อที่ชนกับเครื่อง 6D16 นะครับ
นี่นะครับ
260 แรง
ตามที่พี่หยองบอก
7 เกียร์
7 2 ลูก7 เกียร์ลูกเดียว7 เกียร์
ลูกหน้า5เกียร์เดินหน้า5เกียร์1ถอยหลังเกียร์ลูก2ฟูโซ
ครับ
เป็น6เกียร์เดินหน้า เกียร์7ถอยหลัง
ใส่ถูกไหมพี่
พักหนึ่ง
<laughs> มาปักเรื่องมันเยอะเกินนี่นะครับคันนี้วิ่งในไร่นะวิ่งในไร่นะครับวิ่งในไร่ได้เคยสูงสุดพี่หยองแบกมาแล้วนะ14 ตันนะครับผม ก็ ยาง มันเป็นยางของอะไรพี่มีคนถาม
ยางเป็นยางจริงๆมันก็คือยางรถพ่วงเรานะครับแต่เป็นยางซีรีส์เตี้ยก็คือเป็นขอบ
ยางรถพ่วงที่
22.5 เรเดียน ก็จะเป็นยางพวกหางโลเบตนะครับ
ครับ
หางโลเบตก็คือเป็นยาง
แพงไหมพี่
22 แก้มเตี้ยเส้นหนึ่งก็ประมาณ 8,000 ครับ ประมาณ 8,000 บาท ขอบ 22.5 จะเป็นยางหน้ากว้าง
นี่นะครับ ไม่คน ก็ได้มานะครับแล้วก็ อันเนี้ยพี่ต่อจากที่ไหนมา
เป็นอู่แถวบ้านครับก็
บอกชื่ออูได้ไหมพี่
เดี๋ยวมี ชื่ออู่ก็เป็นอู่ธีรศักดิ์ยนต์นะครับหรือช่างแซม
ธีรศักดิ์ ช่างแซมอุตรดิตถ์ตรงเนี้ยอยู่อุตรดิตถ์นะครับผม
อุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวให้พี่สันพี่เอแปะ
ได้พี่ต้องแคป
ชื่อร้านแคปหน้าจอให้เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะให้ติดต่อไปทางช่าง
ได้ครับแต่ผมจะ ใช่ ก็เดี๋ยวเป็นดูช่วงท้ายมั้งนะครับช่วงท้ายมันเป็นของอะไรพี่เนี่ย
ช่วงล่างตัวนี้เป็น
ช่วงล่างนะครับ
เพลาหลังเป็นของ Isuzu FBR ครับ
Isuzu FBR
FBR ครับ
ตัวนี้นะครับตัวที่ว่าแบกได้เยอะเนี่ยนะพี่
ครับ
แล้วชุดแหนบแล้วพี่
ชุดเนี่ยเป็นของ FTR 240
ชุดแหนบก็เป็นของ FTR 240
ครับร้อยหัวโรบอคอปครับตัว8 เซน
ตามนี้นะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้พวกก็ต้องฟังพี่หยองนะครับว่า แบบไหน มันยาวเท่าไหร่พี่
ยาวในตัวกระบะยาว4ในกระบะที่บรรทุกนะครับ4 เมตร40
ครับ เท่าไหร่นะ
4 เมตร 40 เซน
4 เมตร 40ไปถึงตัวกระบะนะครับ
เฉพาะตัวในตัวกระบะ บรรทุก
แล้วกว้างนะพี่
กว้าง195
195นะครับ
195 เซน
แต่ว่าข้างนู้นเปื้อนดูข้างนี้จะเป็นแบบนี้นะข้างนู้นเปื้อนข้างนู้นข้างนู้นเปื้อนข้างนี้เอี่ยมนะครับผม
เพื่อน
แล้วคัสซีแล้วพี่เนี่ยคัสซี
ซีก็เป็นหลักไหลเหล็กรางน้ำครับ5 นิ้ว 5 นิ้ว2ชั้นก็คือคัสซีตัวรถชั้นหนึ่งแล้วก็คัสซีเทียม
เหล็ก อือฮึ นี่ชั้นหนึ่ง
วางดัมชั้นหนึ่ง
ไหนคัสซีเทียมตัวไหนพี่
ตัวนี้ครับคัสซีเทียมตัวนี้ก็คือวางตัวดัม
อ๋อ ครับ
นี่คัสซีของตัวกระบะดัมอีกที
ครับตัวนี้คันนี้ติดดัมนะครับมีดัม ตอนนี้ถอดเครื่องลงอยู่นะครับเดี๋ยวจะเอาเครื่องคามาม่า ตัวร้อยเอ้ยไม่ใช่ตัวร้อยตัว21แรงเทิร์นนะครับตอนนี้รอเขาไปซื้อน้ำมันเครื่องมานะครับ
ชุดเบรกก็จะเป็น
ชุดเบรกแล้วพี่
เป็นเบรกจิฟฟี่ของ Isuzu FRR 210
อีสุอะไรนะ
FRR 210 ของเราเนี่ยครับก็ดูเนี่ยครับหน้าตาเป็นอย่างนี้
ไหนพี่ อ๋อนี่คือชุดเบรกเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่อันนี้ก็ถอดป้ายแดง
อันนี้คือใหม่แกะกล่อง
ไม่ป้ายแดงถอดจากรถป้ายแดงมา
อ๋อถอดจากรถป้ายแดงมาเท่าไหร่พี่เนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็ ราคาเขาตัดขายก็อยู่ประมาณ 7-8 พัน
7-8 พัน
ครับ
ยกใส่รถเลย
อันนี้เป็นชุดเบรกนะครับชุดเบรก2ลูกนะ
ของใหม่เลยใช่ไหมพี่
ของใหม่
ของใหม่ของถอดจากรถป้ายแดง
และช่วงหน้านะพี่ช่วงหน้าเป็นของอะไรครับ
ช่วงหน้าถ้าคานหน้าก็จะเป็น Isuzu FBR เหมือนกัน
Isuzu FBR เหมือนกัน
ครับแต่กระทะก็เป็นกระทะเรเดียน16
นี่นะครับผม
นิ้วไม่มียางในเหมือนกัน
กระทะเรเดียน16 นิ้วนะครับไม่มียางใน นี่คงจะแปลกใจกันแล้วสิแบกมาได้ยังไง10 กว่าตัน สูบเดียวซะด้วยอยู่ มันหัวใจอยู่ตรงไหนพี่ที่ว่าแบกได้เยอะเนี่ยระบบเกียร์ใช่ไหม
ช่วงล่าง
ช่วงล่าง
หนึ่งแข็งยางได้ แล้วก็ระบบ ส่งกำลัง
ส่งกำลังคือถ้าเครื่องเราไหว
ครับเกียร์ดีก็ไปไหวแน่นอน
ก็ไปได้เยอะ แล้วเครื่องเล็กสุดพี่เคยเทิร์นกี่แรงเนี่ย
เครื่อง ET 95 ครับ
อีกทีก็5ก็ไปไหว
ไปตอนนั้นคือฝั่งเราเครื่องตอนนั้น16แรงขาดตลาด160ขาดตลาดไม่มีเลยกว่าจะได้มา
พี่รอ95
เอา95ใส่โมเล่หน้า3วิ่งหน้า3วิ่งบนหน้า
ครับ
3วิ่งได้แค่เกียร์3
ไม่ไหวแล้ว
มันเครื่องมันได้แค่นั้นครับมันหมดกำลัง
อ๋อมันสุดกำลังเครื่องนะครับ
วิ่งได้เกียร์3
แล้วก็ หมดไปเท่าไหร่พี่คันนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย
อันนี้เลยรวมทั้งหมดเลยก็ไม่รวมเครื่องก็ จริงๆถ้า ไม่รวมค่าแรงช่างอะไรข้างก็หมดไปประมาณเกือบ 500,000
เกือบ500,000
เกือบ 500,000 เพราะว่า มันแพงไม้ครับไม้แพงมาก
อ๋อ
ไม้เป็นไม้
แม่เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าโอ้500,000ซื้อรถยนต์ขับดีกว่ารถยนต์อย่าลืมนะครับมันลากของไม่ได้นะมันลากดินลากข้าวลากอะไรไม่ได้นะ
พื้นที่ กลางไร่กลางนามันอาจจะเข้าไม่ได้ไม่พอ
ใช่อันนี้มันทำประโยชน์ได้เยอะกว่านะครับเดี๋ยวบางคนบอกว่ามีมาแน่แหละผมเจอทุกคลิปแหละไอ้ประเภทแบบทำมาแพงๆแล้วเออซื้ออย่างอื่นเนี่ยมันอันนี้มัน
บางคันถึง 700,000 แต่ ถ้ามองสองมุมก็คือถ้าใจรัก อีแตนก็ต้องทำอีแตน
ครับ
ถ้าบางคนไปมอง เมกา FC ตัวแรกๆ145แรงน่าจะราคาถูกกว่านั้นอีก แอร์เย็นด้วยแต่ประโยชน์การใช้สอยแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ครับ
นี่นะครับผมมาถึงที่ เดี๋ยวนี้ ก็ จะเจอตัวนี้นะครับ ทดสอบกำลังตัวนี้ เป็นคาวาม่านะครับตัว21แรงนะครับลูกสูบ115ช่วงชัก105นะครับตัวนี้ นี่นะครับ <coughs> นี่พื้นก็ จะเป็น พี่หยองพื้นเป็นเหล็กหรือเป็นไม้เนี่ย
พื้นเป็นเหล็กครับ
อ๋อพื้นเป็นเหล็กนะครับนี่พื้นเป็นเหล็กแต่ว่าข้างๆเป็นไม้มันเป็นไม้อะไรเนี่ยพี่
พื้นเป็นเหล็กแต่ว่าตัว ข้างเป็นไม้หมด เป็นไม้ประดู่ครับหน้า 20 นิ้วกว้าง20 นิ้ว
อ๋อไม้ โอ้ ไม้ประดู่นะครับทุกคนไม้ประดู่
ไม่ใช่กระบะ10 ล้อนะเป็นไม้ต้นไม้พื้นบ้านเก่า
อ๋อไม้พื้นบ้านเก่าไม้ประดู่นะครับ หน้าเดียวนะครับอันนี้เป็นแผ่นเดียวนี่
ไร้รอยต่อ20 นิ้ว
ครับ ถ้าว่าออกจากอู่มาพี่ออกจากอู่ราคาเท่าไหร่พี่
ถ้าสเปคนี้เลยนะตอนนี้เหล็กแพงด้วยผมว่า700,000มีทอนนิดๆสเปคนี้นะ
ครับ ครับสเปคพี่หยองนะ
สเปคนี้เพราะว่า
มีเล็กกว่านี้ไหมพี่
มีครับตั้งแต่ราคาแสนกว่าบาทขึ้นไปก็มี
อ๋อมีตั้งแต่แสนกว่าบาทก็มีนะครับทุกคนเดี๋ยว
หลาย
บางคนจะว่า อยากได้เล็กๆอันนี้ของพี่หยองพี่หยองเขาก็
ครับ
ต่อมาอันใหญ่นะครับ ระบบก็จะเหมือน รถลากดินทั่วๆไปมีดัมนะครับมีตะขอเกาะ สำหรับคันนี้นะครับ
บูโซ่มีครับบูโซ่มี
นี่นะครับเกียร์
ครับใช่ตัวถามหมอบูโซ่ ก็อยู่ที่ 14,800ตอนนี้นะ
มี 2 ลูกนะครับเกียร์นี่ลูกนึงลูก
ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าของแพง ความติดตั้ง ใช่ 14,000ไป อยู่แถววัดป่าเศร้านะรู้จักไหม งานอีกประมาณ
นี่นะครับเกียร์มี
2-3 วันนะ ต้องร้อยผมเข้าไปอีกรอบนึงครับ
ที่จับ 2อัน อันสั้นนะครับ อันยาวนี่ของผมอันสั้นเนี่ยของพี่สันนะครับ
ผมสั้นแต่ใหญ่นะ
โอ้ใช่
ดูนะ
แล้วก็มีดัมนะครับมีดัมก็อยู่ข้างโน้นเป็น control นะครับผม
ฝาเหยียบ ต่างหาก
แต่ว่าทึ่งตรงที่ว่าลากได้10 กว่าตันเป็นเครื่องสูบเดียวนี่นะครับ
เอาแอร์ อะไรเงี้ยแต่ถ้าเหมาเลย 14,800
ถ้าใครสนใจก็
ติด ลองขับออกไปเลย
เดี๋ยวผมจะ ขอเบอร์พี่หยองไว้ให้นะครับอู่ที่ต่อนะครับโอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ
ไม่ ค่อยได้โพสต์ครับไม่ค่อยได้ขายเพราะว่าไม่ค่อยว่างให้
ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อะไรเงี้ย